เรายังอยู่ที่งานวันเกิดลูกค้าคนเดิมค่ะทุกคนวันนี้เราจะเตรียมของไปบ้านเขากันค่ะ ล่าสุดเขาแจ้งมาว่าเขามีกัน เก้าสิบ คนนะคะ จริงๆหวานก็ยุ่งมากเลยนะคะ ทุกคนก็ยุ่งหัวหมุนค่ะ แต่ก็ยังแอบหาเวลามาถ่ายวิดีโอมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดู <laughs> เดี๋ยววันนี้หวานจะพาไปดูเมนูที่เราเตรียมจะไปบ้านเขากันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันหัวเล็กๆหวานจะใช้วิธีนึ่งเอาค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก เราจะต้มไม่ไหว เช้ามาเราก็มากันแต่เช้าค่ะ ต่างคนต่างก็รู้หน้าที่ของใครของมัน คุณเชฟก็เหมือนเดิมค่ะ คานาเป้ของเขา วันนี้ร้านเรายังเปิดปกตินะคะ ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องเตรียมของขายที่ร้านด้วย ส่วนเย็นนี้คุณเชฟก็ฉายเดี่ยวกับน้องอายแล้วก็หนุ่มแมทธิวสามคน เพราะว่าหวานจะต้องไปบ้านงานเขาค่ะ ส่วนหนุ่มแมทธิวเช้ามาเขาก็จะล้างปลาก่อนทำความสะอาดปลาขอดเกล็ดปลาที่เราซื้อมาใหม่ๆ วันนี้มีปลาหมึกให้เขาล้างด้วยปลาหมึกกระดองล้างยากมากเลย เพราะว่าหมึกมันดำล้างไปหกกิโลค่ะวันนี้ เราสั่งปลาหมึกกระดองมาทำข้าวผัดสเปนกันค่ะ ส่วนหวานก็กำลังต้มเส้นอยู่ หวานจะต้มให้มันสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดต่อกับซอสที่บ้านงาน ยุ่งก็ยุ่งคอนเทนต์ก็อยากได้คนอื่นเขาก็บ่นให้ค่ะ ว่าจะเอาคอนเทนต์อีกแล้วเหรอยุ่งจะตายห่า <laughs> ไม่สน เมื่อคืนนี้หวานมีลูกค้าฝรั่งเศสมาทานข้าวค่ะ เขาบอกว่าเขาติดตามหวานใน Facebook เขาบอกสิ่งที่พวกเธอทำนี่เหลือเชื่อเนาะ <laughs> หวานก็เลยบอกว่านี่ถ่ายแค่ถ่ายให้ดูแค่แค่เสี้ยวหนึ่งนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมด เขาบอกเขาชอบอาหารไทยมากเลยค่ะ อยากจะมาขอเรียนทำอาหารไทยกับหวาน หวานก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวจะขอจะหาคิวว่างให้หวานไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะคะ ทุกคนแต่ละคนก็เก่งในทุกด้านไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนว่าไหมคะ เพื่อนหวานบางคนก็นวดเก่ง จับเส้นเก่ง บางคนก็ทำผมเก่งค่ะ <laughs> สรุปแล้วสาวไทยที่มาอยู่ต่างประเทศเก่งๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าต้องเอาตัวให้รอด อยากกินอะไรก็จะต้องทำกินกันเอง จะไปเดินหาซื้อปากซอยก็ไม่ได้ค่ะ นี่เป็นหมูสามชั้นติดกระดูกที่เราทำเตรียมไว้ทำข้าวผัดสเปนค่ะ
นี่ขูดมะกอพรุ่งนี้ส้มตำคนไทยเยอะพรุ่งนี้ตำส้ม
เจ้าบ่ตำ
ฝีมือน้องอายแซ่บแซ่บน่าเป็นคนต้มปลาร้า
<laughs> บ่อยู่ที่คนตำล้วนๆอยู่ที่คนตำ
เนาะอยู่ที่ปลาร้าจ้ะ อุ้ย
ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวผัดสเปนที่เราเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เราจะผัดไก่ผัดหมูให้เนื้อมันสุกก่อนค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะได้ประหยัดเวลากระทะนี้กินได้แปดสิบคนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หวานก็จะต้มน้ำซุปแล้วก็จะเอาไปใส่ข้าวค่ะ ข้าวเราจะใช้สิบกิโลค่ะ หนึ่งกิโลก็จะได้ประมาณสิบจานค่ะ รวมทั้งผักทั้งเนื้อแล้ว เรามีครัวข้างนอกด้วยนะคะนี่แหละค่ะ เวลาเรารับงานคนเยอะๆอย่างนี้เราก็จะต้องวางแผนจัดการไว้ก่อน อันไหนที่ทำไว้ก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งได้เราก็จะทำไว้ค่ะ ข้าวผัดสเปนเราจะใส่หมูใส่ไก่ใส่กระต่ายค่ะ ใส่ไส้กรอก ใส่กุ้งใส่หมึกด้วยค่ะ ยุ่งก็ยุ่งแต่เราก็จะต้องมีเวลาเล่นหัวกันค่ะทุกคนจะได้ไม่เครียด ส่วนคุณย่าเขาบอกว่าเขาจัดกล่องยาไว้ให้แล้วนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก ทุกเช้าเขาจะช่วยลงมาดูความสะอาดร้านค่ะว่าสาวเสิร์ฟทำสะอาดดีไหม <laughs> ถ้าจุดไหนไม่สะอาดไม่ถูกใจเขาเขาก็จะไปทำของเขาเองค่ะ แต่บางทีเขาก็จะมีบ่นนะคะ ทุกคนไม่ปูมาที่คุณลุงเอามาฝากค่ะ กินจนเบื่อแล้วค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าอาทิตย์หน้ามีเป็นสี่สิบห้าสิบกิโลเลยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไทยคนไหนอยากได้สั่งหวานมานะคะ เดี๋ยวหวานจะนึ่งไว้ให้ค่ะ สดๆตัวใหญ่ๆค่ะ มันมาติดอวนแกแกขี้เกียจแกะแกก็ทิ้งค่ะ บางวันแกบอก
มาค่ะเดี๋ยวจะพาทำน้ำหมัก เอาไป อบ แกะเป็นตัวตัว มาต๊อบมาเอาไป
อันนี้หวานกำลังจะทำน้ำหมักไปคลุกกับตอนที่เราย่างแกะเป็นตัวๆนะคะ แกะตัวนั้นน่าจะสามสิบกิโลได้ค่ะ หวานก็จะใช้น้ำเปล่าผสมกับน้ำมันมะกอก ใส่มัสตาร์ดลงไป ใส่เกลือใส่พริกไทย ใส่ใบไทม์ใบกะวาน แล้วก็ใส่รสดีด้วยค่ะ ลงไปในนั้น แล้วก็จะคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเขาก็จะเอาไปทาตัวแกะนะคะ ทาไปเรื่อยๆ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ เป็นไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวเย็นหวานจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน
มัดชื่อเพิ่นไปเก็บมามาไล่เอาเพิ่นแน่
นี่ค่ะน้ำหมักที่หวานทำจะใช้ย่างแกะก็ได้ ย่างวัวย่างหมูเป็นตัวๆก็ได้ค่ะ
เกลือพริกไทยแบบ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะทุกคนวันนี้ก็นึกเปรี้ยวปากค่ะ ให้น้องอายตำส้มตำปูม้าดองให้กินกะว่าจะรอกินกับพี่ๆคนไทยพรุ่งนี้รอไม่ไหวแล้วค่ะ ขอกินก่อนเลยวันนี้กับเส้นเล็กลวก ยืนกินมันอยู่ในครัวนี่แหละค่ะก่อนลูกค้าจะเข้าทำงานไปด้วยกินไปด้วย
อืม
ส่วนน้องจูเลอร์ก็มากวนแม่ค่ะ
อืม อืม แซ่บแล้วจุน
Attention.
อืม ยุ่งเนี่ยประจำเนี่ย
Redonner.
มันต้มตำกับแม่มันอย่างนี้ไม่เล่น
Joli, hein, le poulet. Ça rappelle avant les, les sécher.
Mais on va le faire sécher.
Comment?
Pour Halloween.
Ouais, je vais le mettre dans un.
Avec Léo, vous allez voir ça avec Léo.
ไปที่มีน้ำอะไรนะ
นี่ค่ะทุกคนเครื่องข้าวผัดสเปนของเรา
เป็นเกต
ผัดหมูผัดไก่ทุกอย่างให้สุกก่อน แล้วก็จะตักออกมา แล้วก็จะเอาผักลงไปผัดค่ะ ผักก็จะมีหอมหัวใหญ่กระเทียมแล้วก็พริกหวานนะคะ ที่เป็นสีสีพริกปาปริก้าค่ะ สีสันก็จะได้สวยงามเสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาหมึกลงไปผัดค่ะในพริกปาปริก้า นี่ก็จะเป็นไส้กรอกแล้วก็เป็นกระต่ายนะคะ ทุกคนที่นี่เป็นกระต่ายเลี้ยงค่ะ เขากินกระต่ายกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอผักเราหอมแล้วหวานก็จะเอาปลาหมึกสดๆนี่ค่ะ ที่ทำความสะอาดเมื่อเช้านี้หกกิโลล้างไปแล้วได้แค่นี้แหละค่ะ ก็จะหั่นให้เป็นลูกเต๋าแล้วก็จะเอามาผัดกับผักให้มันหอมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยต้มน้ำซุปแล้วก็เอาข้าวลงไปใส่ในน้ำซุปแล้วก็เอาเนื้อเอาปลามาใส่ข้างบนค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเต็กวัวค่ะ สเต็กโทมาฮอกเขาเรียกว่าโทมาฮอกก็จะเป็นส่วนสเต็กเนื้อสันนอกนะคะ ที่ติดกับซี่โครงค่ะ เนื้อส่วนนี้จะนิ่มนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ มันก็เลยจะนิ่มแล้วก็จะมีไขมันแทรกอยู่ นี่ค่ะ รูปทรงมันก็จะเป็นด้ามขวานอย่างนี้หวานก็จะเอามาหมักนิดๆหน่อยๆไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะ ใส่แค่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอก เชื่อไหมคะงานที่เรารับวันนี้เรายังไม่ได้สรุปราคาให้ลูกค้าเลยค่ะ ที่เรายังไม่ได้สรุปราคาเพราะว่าเมนูเราเปลี่ยนมาสามวันแล้วค่ะทุกคน แล้วแต่ของที่เราจะหากันได้ บางทีก็คิดเมนูนี้แต่หาของไม่ได้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปลาไหลสดๆที่คุณลุงแกเอาปูมาให้หวานนะคะ แกเป็นคนตก ตกแล้วแกก็ทำความสะอาดเรียบร้อยมาให้เราเลยค่ะ เย็นนี้เราจะเอาไปย่างไฟถ่านกันค่ะ สองหนุ่มสาวแกะหอยนึ่งวันนี้แกะไปสามสิบกิโลค่ะ <laughs> นี่ค่ะหวานจะเอาเข้าไปนึ่งกับเตาอบอย่างนี้เลย เพราะว่าเราทำเยอะ ขอตัวไปเตรียมงานก่อนนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ